สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ บรรยากาศตอนเช้า เมฆเยอะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะตกไหม บางทีเขาก็มืดมา แต่ไม่ตกเลย นะคะ วันนี้เราก็จะพาเดินดู แล้วก็ ไป หาตัด หญ้า หรืออาหารให้ไก่อะค่ะ ใบเตยบ้าง หญ้าหวานบ้าง นะคะ มีอะไรก็เอาอันนั้น นะคะ รถเข็น รถเข็น นะคะ เดินดู เช้าๆมันก็ดีค่ะ มันครึ้มดี ไม่ร้อน นะคะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่สร้างไว้ รับแขก นะคะ เวลาแขกใครไปมา ก็จะได้สะดวกสบายนะคะ บรรยากาศโดยรอบ จริงๆแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยเหมือนฝนจะตก เมื่อวานสิใช่ไหมคะ เหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกค่ะ จริงๆแล้วก็แล้งมาเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกัน ฝนไม่ตกเลย นะคะ พาดูต้นไม้แล้วกันค่ะ กระถินเทพา มะนาว นะคะ มังคุด อันนี้ต้นนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณสองเดือนค่ะ ลำไยพวงทอง อันนี้คือกระชาย ลำไยพวงทองเนี่ย ตอนนั้น ไปที่ตลาดค่ะ แล้วไปซื้อเห็นลำไยลูกสวยแพงอยู่ร้อยกว่าบาท ก็เลยลองซื้อมา อร่อยเนื้อเยอะ ก็เลย ไปหามาปลูกบ้างนะคะ ลำไยพวงทองนี่หนึ่ง สอง สาม ห้าต้น ห้าต้นค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่รอด ตอนช่วง แล้งแล้งมากๆ น้ำไม่มีรถ เดี๋ยวต้องไปหามาซ่อมค่ะ ลำไย นี่ตะไคร้ค่ะ ก็ปักๆไว้นะคะ ทั่วไปปักๆไว้ เพราะว่าตอนนี้ที่เรายังโล่ง อันนี้จะเป็นลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่นครพนมนะคะ ลิ้นจี่พันธุ์นครพนมนะคะ ลิ้นจี่พันธุ์นครพนม อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงอกร่องทองนะคะ มะม่วงอกร่องทอง ตรงนี้มีอยู่สองต้น แต่มีอีกค่ะ เดินชมระหว่างช่วงที่ยังไม่ร้อน พอร้อนแล้วก็ออกไม่ได้ค่ะ ไม่ไหว จะไหม้ เราจะไม่เสี่ยงกับความร้อน อันนี้ก็อะโวคาโดค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปกันต่อ เดิน ค่ะ อ่ะ อันนี้เรามาดูตรงนี้ต่อนะคะ อันนี้จะเป็นมะยงชิดค่ะ แถวนี้มะยงชิดมีเจ็ดต้นนะคะ ปลูกหลายอย่าง แต่ว่าก็ไม่ค่อยจะไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายค่ะ ผสมกันไปนะคะ สะเดา กล้วยก็จะเยอะหน่อย เอะอะอะไรก็ลงกล้วยไว้ก่อนค่ะ ลงกล้วยช่วยได้ พยุงเป็นร่มแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารไก่อย่างหนึ่ง ก็คือใบเตย นะคะ แล้วก็ ต้นกล้วย เอาไปเข้าเครื่องบด เนี่ยค่ะ เป็นแนว อันนี้จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอม เพิ่งลงได้ประมาณสองเดือน นี่ค่ะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ อันนี้จะเป็น ทับทิมนะคะ ทับทิม ทับทิม พวกนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ ออกหลายเครืออยู่หลายต้น ทยอยออกกัน อย่างน้อยถ้าเกิดเราเหลือกิน ก็ มีใครมาซื้อก็ขาย ถ้าไม่นั่นก็เป็นอาหารไก่ค่ะ อาหารเสริมไก่อย่างดีเลย มะดัน มะดันมีสองต้นค่ะ ตะลิงปิงมีหนึ่งต้นค่ะ สังเกตได้ว่าจะปลูกไม่เยอะแล้วค่ะ แต่ว่า หลายอย่างมาก เดี๋ยวไปดู นาสิ มืดๆ แต่ฟ้าก็เริ่มใสแล้วค่ะ ไม่ตกหรอก ร้อนเหมือนเดิมกลางวัน แต่ร่มไม้ช่วยได้ ดูนะคะ รอบๆ รถเข็นคู่ใจ เขาหว่านแล้วค่ะข้าว หว่านแล้วก็ไถกลบแล้ว เมื่อวานจนมืด ค่ะ แนวเขตเราก็คือเห็นเสาปูนตั้งไกลๆนะคะ นี่ค่ะ อ้าว นี่ องครักษ์ หมาบ้านอื่นค่ะ แต่มาอยู่ช่วยอยู่ดูแลที่นี่ ชื่ออะไรจากไหนไม่รู้ แต่อยู่นี่ตั้งให้หมด บราวนี่ คิวตี้ ส่วนเลดี้ไม่อยู่ค่ะ เดินไปไหนไม่ทราบ เขามีความสุขของเขา <laughs> หมาบ้านนอก เดินดูทุ่งนาบ้าง นี่ค่ะ หว่านแล้วไถกลบแล้ว ไม่ได้เรื่องทำนาไม่เป็นค่ะ นี่ก็สอบถามคนเช่าเขา ดูเขาทำ หาความรู้จากเขา แต่ทำนานี่ต้องสู้แดดจริงๆค่ะ ร้อน นี่คือบรรยากาศทุ่งนา ยามเช้าที่ยังไม่ร้อน นี่ค่ะ โอเค โอเค ช่วงเช้าก็วันนี้คงจะพาเดินทัวร์แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ